อืมพี่จ๋า เลิศมาก Queen Place ค่ะทุกคนทำเลทองมากนะฮะ นี่ค่ะ ลูกค้าแน่นมีทั้งรายเดือนและรายวันนะคะ
รายเดือนจะแยกโซนรายเดือนจะเหมือนคอนโดเลยนะ
แยกโซนเลยค่ะทุกคนจ้ะ
จะห้องไม่เหมือนรายวัน
จ้ะ มีเครื่องซักผ้าให้
รายรายราย รายเดือนก็จะเป็นแบบ มีห้องนอนมีระเบียงแยกสัดส่วน
อ่า
ห้องใหญ่ๆ
จ้ะ
จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะเป็นโซนไปเลยแบ่งกันแล้วก็เนี่ยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องแบ่งว่าอย่างคนรายเดือนเนี้ยเป็นแขกประจำ เราก็ต้องให้ความปลอดภัยกับเขาด้วย
ครับ
คือคนจะไปยุ่งกับเขาไม่ได้การ์ดการ์ดเราจะแยกระหว่างรายวันกับรายเดือน
อืม
แยกโซนเลยการ์ด
จ้ะ เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรอะเนาะ
ความปลอดภัยด้วยไงเผื่อใครไม่รู้ปุ๊บจะไปโง่โง่ไปนอนกันตรง่นั้น
ความปลอดภัย ใช
ตรงนี้ก็มีกล้องอยู่สิบหกตัว
ต้องมีกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดสิบหกตัวแล้วก็ให้ตำรวจมาตรวจที่นี่ด้วยทุกวัน
ฮะความปลอดภัยต้องมา privacy security
ค่ะเราเน้นเรื่องความปลอดภัย
สำคัญจ้ะ
มีรายเดือนไหมคะหรือไม่มี ไม่รู้
ราคาจับต้องได้แล้วก็ต้อนรับอบอุ่นและที่สำคัญคือของพี่ Queen Queen Place ก็มี Queen Park ด้วยตรงนู้นก็เป็นที่จอดรถ
ใช่ค่ะ
ตรงแถวก๋วยเตี๋ยวไข่หวานตรงนั้นนะนะทางไปรถไฟเนาะ
ตรงนั้นเนี่ยที่จอดรถใหญ่
ที่จอดรถใหญ่เลย
พื้นที่ประมาณสองไร่
อ๋อ
จอดรถได้ประมาณก็ร่วมๆร้อยคัน
อ๋อ ตรงนั้นสามารถยก Queen Place ไปอีกเป็นสาขาหนึ่งได้นะ
ได้ค่ะ
ไม่ทำ
ก็ก็ไม่แน่ค่ะ
วางแผนอยู่เหมือนกันก็ไม่แน่นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครจะมา Queen Place ตรงนี้ก็มาง่ายเนาะ
เพราะว่าอันนี้คือเรา
ถนนมิตรภาพเนี่ย
อันนี้เราเหมือนกับเราไม่เคยทำมาก่อนแล้วเราก็เพิ่งมาหัดทำไง
อ๋อ
ค่ะ อันนี้มันแบบเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของเราเฉยมันเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์
ครับ
แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะขึ้นตรงนู้นก็ได้
อืม
เพราะว่าตรงนู้นมันเนื้อที่ประมาณสองไร่
นะ สองไร่
ค่ะใหญ่มาก เออทำรั้วอะไรไม่หมดสามพวกไปครบหมดละ ตอนนี้ก็คือ
อืม
จอดรถก็ประมาณร้อยคันแล้วก็ มีลูกค้าในเมืองจอดประจำอยู่ประมาณแปดสิบคัน แล้วก็จะเป็นลูกค้ารายวันพวกเซเว่นหรือว่าพวกคนที่จะเดินทางไปอีสานขึ้นรถไฟหรือขนส่งอ่ะเขาจะมาจอดที่เราเป็นอาทิตย์
อืม
ก็วันละหกสิบบาท
อืม วันละหกสิบบาท
ค่ะนี่เป็นวัน
เป็นวันนะ
วันหนึ่งตั้งแต่เช้ายันยี่สิบสี่ชั่วโมงวันวันหยุดอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นรายเดือนก็เดือนละเจ็ดร้อย
เดือนละเจ็ดร้อย
แล้วมีระบบกล้องวงจรปิดทุกอย่างคือดูผ่านมือถือได้
อืม
ที่นี่ก็ดูผ่านมือถือได้
นี่ฮะบรรยากาศทุกคน เครื่องซักผ้าน้ำดื่ม แมวน่ารัก นะฮะ
แมวแมวที่ไหนไม่รู้
นี่ฮะบรรยากาศ
อยู่
ต้นไม้ นะฮะ นี่ฮะ ออฟฟิศเจ้าของโรงแรมฮะทุกคน โอ้ย ชอบรูปนี้มากเลย
นะ
พระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยแสดงว่าพี่เนี่ยเป็นคนดีมากๆเป็นคนที่จงรักแล้วก็เทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นมงคลใครมาพักที่นี้เป็นมงคลฮะเพราะว่าร้านที่ผมไปมานะครับ เกือบทุกร้านแหละจะว่าได้ที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ร้านอร่อยบาทเดียวร้านเขาเอ่อต่างๆที่จังหวัดติดพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยเป็นมงคลแล้วก็กิจการรุ่งเรืองทุกคน
เราเราชอบรูปครอบครัว
อ่า
เราชอบรูปครอบครัวเพราะว่า อันนั้นก็คือครอบครัวของท่าน
สวยนะรูปนี้หายากนะ
ส่วนพระเราก็เป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์
พระเยซู
ครอบครัวของพระค่ะ
ใช่ไหมฮะ ใช่
เรียกว่าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์
โคศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะ
อันนี้เราชอบรูปครอบครัว
อ่าน่ารักมาก
อันนี้ก็เรียกในศาสนาคาทอลิกเขาเรียกว่าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์
อ่าคาทอลิก
พ่อแม่แล้วก็ลูก
อ่า
อันนี้ก็เป็น ท่านก็คือ
แบบสถาบันครอบครัวเนาะ
ครอบครัวของท่าน
Royal Family เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง มัวแต่คุยว่าไงลูก น่ารักมากเลย
แม่ถ่ายรูปถ่ายแต้มเงี้ยวเงี้ยวน่ารักเงี้ยว
ชื่ออะไรนะ
แต้ม
แต้ม
พนักงานต้อนรับเขาจะชอบมานั่งเคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วคอยมองลูกค้า
พนักงานต้อนรับอ๋อ อ่าเนี่ยฮะทุกคน Queen Place เนี่ยฮะเจ้าของมีความเป็นกันเองมากมีหน้าล่ะแม่บ้านถึงถึงแบบน่ารักนะฮะเพราะว่าเจ้าของดูแลกันแบบ ใส่ใจรายละเอียดมากทุกคนดูสิ ทำไมเราไม่เกรงเวลาเราไปพักที่ไหนเรารู้สึกเหมือนบางทีเขินเขินเกรงเกรงแต่ที่นี่แหละเจ้าของดูแล นะฮะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่บ้านรู้ไหมน่ารักจังเลยอ่ะแล้วอย่างนี้พี่ไม่หาเพื่อนมันให้มันมาอีกสักตัวหนึ่งเหรอ
อ๋อไม่อะเมื่อก่อน
แต่มันชอบโดดเดี่ยวนี่แมวอ่ะ
เมื่อก่อนเขาเคยมีตัวผู้แล้ว
อืม
แก่แล้วตอนนี้แมวเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีละอืม
ตอนนี้ก็ทำหมัน ก็เขาก็นอนกับเราอยู่กับเราแหละเล่นเรา
อ๋อ น่ารัก
แล้วแต้มนะ
แต้ม
เห็นไหมเขาจะมีหูเป็นสีดำ จมูกหางขนจิ๋มอะไรเงี้ยเขาได้ห้าแต้ม
ห้าแต้มนรลักษ์ เปอร์เซีย เปิดใช่ไหมเปอร์เซีย
เปอร์เปอร์เซียเปอร์เซียก็มีหลายเกรดถ้าสีขาวก็เปอร์เซียเกรดต่ำหน่อย อันนี้เป็นเมียเป็นเปอร์เซียเกรดที่สุลต่านหรือกษัตริย์ของแขกเขาเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
แมวประจำตัวของกษัตริย์
อ่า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 
แล้วมีน้อย
จ้ะ
น้อยบ้านที่จะมี
พี่ไปซื้อที่ไหนมา
เขามา ขายให้ตัวเล็กเจ้าของเขากลัว
อ๋อ
หน้ามันดำ
จ้ะ
มันแล้วแต่เนาะแล้วแต่ใครจะได้
ใช่โชคเนาะว่ามันจะอยู่ของเราของของเราเนาะ
ของเรา
อืมเนี่ยฮะ ทุกคน Queen Place นี่จ้ากรุ่นคาเฟ่นะฮะ เมื่อกี้เราทานชาเขียวแล้วก็อเมริกาโน่นี่ฮะอยู่ในถุงเลยเลยนะฮะ ทีนี้มากินชาไทยกรุ่น ตรงนี้เองเดินไปไม่กี่ร้อยเมตร ถึงปากซอยเทศบาลหก ก็จะถึงตลาดนัดตอนเย็นที่นี่มีตลาดนัดด้วย แล้วก็มีคาเฟ่กรุ่นน่ารักมาก อย่าลืมติดตาม อี พี ที่เราไปถ่ายที่ร้านนะฮะ แต่นี้เราอยู่ที่ห้องแล้วฮะทุกคน ของโรงแรม Queen Place อันนี้เป็น ข้าวมันไก่ทอด ของร้านข้าวมันไก่ ตอนลุงสุกตรงถนนสุดบรรทัดทุกคนอร่อยมากดูที่กินเข้าไป นะ ต้องกินจริงค่ะทุกคนถึงจะได้อร่อยจริง อืม อืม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  อ่ะ ง่ายๆทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฮะ น้ำซุปเขาจะเป็นมะนาวดองอ่ะทุกคนที่นี่ แล้วก็ดูดชาเย็นๆชาไทย กรุ่นคาเฟ่ อุ้ยหอมอร่อยทุกคน หอมมาก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือร้านเขาน่ารักมาก บรรยากาศจะนั่งกินที่ร้านได้เลยฮะ เมนูเขาเลิศเลอมากฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราป้อนทุกคน อืม อร่อยมาก อืม อร่อยทุกคน อืม อืม อร่อยมาก